พิเศษใน4ข้อหลังนะอันนี้ท่านก็จำทุกคำไว้แล้วก็ขยายความท่านก็จะเข้าใจพอท่านมีคุณสมบัติครบท่านก็จะทำได้นะครับ สำหรับข้อสัมมาอาชีวะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ทีนี้คำว่าอริยสาวกมีสองความหมายหลักๆความหมายอันที่หนึ่งก็คือ สาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะ คำว่าอริยะนี่หมายถึงพระพุทธเจ้าสาวกหมายถึงผู้ที่เชื่อพระพุทธเจ้า ในพระธรรมวินัยนี้ก็คือในธรรมวินัยของพระโคดม นะฉะนั้นคนที่จะมาปฏิบัติอริยมรรคแล้วบรรลุ จะต้องมีใจที่จะ อยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าถ้ามีใจที่น้อมไปว่าเอาละขอไปพบพระศรีอานขอบำเพ็ญพุทธภูมิหรืออะไรต่อมีอะไรอย่างอื่นไปจะไม่ได้บรรลุ นะอย่างนี้ทำนองนี้จะต้องเป็นสาวกของพระอริยเจ้าในศาสนาของพระโคดม นะอย่างนี้มันมีความลึกซึ้งอยู่ในนี้นะจะต้องไม่ปรารถนาไปที่อื่น จะต้องการบรรลุในศาสนาของพระองค์องค์นี้นะอย่างนี้แต่บางท่านบอกว่าโอ้ยผมไม่เอาแล้วผมรอพระศรีอานอย่างนี้ก็จะได้รอไปจนอานเลย นะก็รอไม่รู้เจอหรือเปล่านะถ้าทำเหตุถูกก็คงจะได้แหละแล้วแต่บางท่านบอกว่าผมปรารถนาพุทธภูมิครับก็ว่าไปไม่ได้เหมือนกัน ผมปรารถนาเป็นพระปัจเจกครับนี่ก็รอศาสนาพระพุทธเจ้าหมดไปก่อนเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นนะแต่ว่าถ้าต้องการ แบบบรรลุ เนี่ยก็ต้องทำตามมรรคที่พระพุทธเจ้าวางไว้เนี่ย สัมมาอาชีวะเนี่ยก็เลยมีความพิเศษอยู่ นะ สาวกของ พระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะในศาสนานี้ในธรรมวินัยนี้ในข้อปฏิบัติอันนี้ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้นะ เนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยบัญญัติข้อปฏิบัติในวิถีชีวิตไม่เหมือนกันเอาแต่พระเนี่ยถ้าอย่างสมมุติของศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมของเรานี้ วินัยของพระก็จะไม่เหมือนกับศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะข้อปฏิบัติรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อย่างนี้นะครับเนื่องจากวิถีชีวิตในแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือน แต่ว่าในภาพรวมนี้เหมือนกันเลยแต่รายละเอียดจะไม่เหมือนอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ในความหมายของอริยสาวกอันที่หนึ่งก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะพระอริยะในที่นี้คือพระพุทธเจ้าสาวกคือ พวกเราที่เป็นคนฟังต้องการที่จะปฏิบัติในศาสนาของพระพุทธเจ้า นี่อันหนึ่ง ความหมายของอริยสาวกอันที่สองก็คือตัวคนนั่นเองเป็นสาวกผู้เป็นอริยะนะอย่างนี้นะความหมายของอริยสาวกก็เลยมีสองอย่างอริยมรรคก็เลยปฏิบัติได้ตั้งแต่ระดับปุถุชนก็ให้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะ จะต้องเชื่อพระพุทธเจ้าและต้องการไปนิพพานอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกการเลี้ยงชีวิตจึงจะเริ่มถูกต้อง นะ บางคนก็มาถามว่า เอออาจารย์ อย่างดิฉันเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวไม่ทำผิดไม่ค้าขายเครื่องดื่มสุราเมรัยเนี่ย เป็นสัมมาอาชีวะไหมเนี่ยชอบมาถามอย่างนี้หรือบางคนก็ผมเป็นคุณหมอเนี่ย ผมก็ทำอาชีพสุจริตดีเป็นสัมมาอาชีวะไหม อันนี้ ถึงอาชีพจะดีเขายังไม่ถือว่าเป็นเพราะว่าจะต้องมีคำข้างหน้าก่อนถามก่อนว่าเนี่ย คุณเนี่ยเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะไหมเชื่อพระพุทธเจ้าไหมอยากไปนิพพานไหม เนี่ยต้องการปฏิบัติธรรมไหม ถ้ายังไม่ต้องการปฏิบัติธรรมยังไม่ต้องการฝึกหัดตัวเองเนี่ยไม่ต้องมาพูดเรื่องสัมมาอาชีวะก็ได้คุณก็หากินไปตามปกติแต่เมื่อใดที่ต้องการ เดินไปนิพพานและวิถีชีวิตที่ใช้แบบนี้ต้องการให้เหมาะกับไปนิพพานอันนี้มาพูดเรื่องสัมมาอาชีวะต่อไป นะ มีครอบครัวเป็นสัมมาอาชีวะไหมอะไรไหม นะเลี้ยงดูแลครอบครัวให้ดีต่างๆเนี่ย ยังไม่ต้องพูดตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะแล้วต้องการไปนิพพานแล้ว แต่ว่าชีวิตอย่างนี้มีครอบครัวทำหน้าที่ของเราอย่างนี้ให้เหมาะสมก็เป็นสัมมาอาชีวะ นะอย่างนี้เป็นต้นนี่อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ นะ ฉะนั้นการที่จะเป็นอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้หลักการดูง่ายๆก็คือมีสัมมาทิฏฐิไหมข้อแรก ต่อมาก็มีสัมมาสังกัปปะไหมคิดจะออกไหม ต่อมาก็ดูมีสัมมาวาจาไหมสัมมากัมมันตะไหมเชื่อพระพุทธเจ้าไหมต้องการปฏิบัติ ไปนิพพานไหม เชื่อไหมว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ยพาไปนิพพาน นะถ้าเชื่อก็จะปรับวิถีชีวิตทั้งหมดเข้าสู่แนวของ การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องต่อไป สัมมาอาชีวะก็เลยเป็นศีลข้อที่ใหญ่ที่สุดในวิถีชีวิตของคนเพราะเป็นการเลี้ยงชีวิต นะ ชีวิตของเรานี่มันต้องเลี้ยงไปให้มันถึงวันตาย แต่การเลี้ยงชีวิตยังไงพามันยังไงให้มันถูกนะมันจึงเป็นทั้งหมดเลย นะถ้าเป็นศีลอย่างข้อสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะมันก็แค่บางส่วนแต่การเลี้ยงชีวิตนี้มันทั้งหมด ทั้งหมดเลยอย่างนี้จึงเป็นศีลข้อที่ใหญ่และคลุมที่สุดในการดำเนินชีวิตทั้งหมดนะ ข้อที่เป็นสัมมาอาชีวะที่ดูง่ายก็คือของพระเวลาบวชเข้าไปเนี่ยท่านจะให้ศึกษาสัมมาอาชีวะอย่างเต็มที่ พระนี้ บวชเข้าไปแล้วจะต้องถืออุปัชฌาย์อาจารย์ ไปถือ อยู่กับครูบาอาจารย์อย่างน้อยก็ต้อง5 ปี ในระหว่างนั้นก็ต้อง ศึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำวัดปฏิบัติต่างๆแก่อุปัชฌาย์อาจารย์เรียนหนังสือทำโน่นทำนี่ตามกฎระเบียบทุกอย่าง ถึงเวลาอุโบสถก็ต้องลงอุโบสถ ตามระเบียบ ทีนี้ การเลี้ยงชีพอันไหนที่ไม่ดีก็ให้งดเว้น มิจฉาอาชีวะของพระก็เดรัจฉานวิชาต่างๆเดรัจฉานวิชาพระองค์ก็ไม่ให้ทำ พวกวิชาทำนายลักษณะ ทำนายฝันดูฤกษ์งามยามดีฤกษ์แต่งงาน ฤกษ์ อะไรต่อมีอะไรทำนายความฝันก็ดีเป็นหมอผีขับไล่ผีอะไรต่อมีอะไรห้ามทำ นะเพราะว่าต้องการให้พระมีสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะก็คือการดำเนินชีวิตแต่ต้องใช้ปัจจัยการได้ปัจจัยมาของพระจะได้มา ต้องโดยถูกต้องเท่านั้นและโดยถูกต้องแล้วก็ต้อง ฉันให้เป็นด้วยห้ามฉันแบบเป็นหนี้ไม่อย่างนั้นข้อนี้จะผิดเนี่ยอย่างนี้ ท่านไหนที่ต้องการดูรายละเอียดของสัมมาอาชีวะเนี่ยพอดูของพระจะเข้าใจของโยมด้วยอย่างนี้นะเพราะเป็นศีลข้อที่ใหญ่ที่สุดแล้วเป็นการ ละการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสียสำเร็จการเลี้ยงชีวิตไปอย่างถูกต้อง อย่างสัมมาทีนี้วิถีชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเป็นพระก็อย่างหนึ่งเป็นพระจะมาใช้ชีวิตอย่างโยมได้ไหม ไม่ได้มันก็ไม่ใช่สัมมาอาชีวะต้องใช้แบบพระ ต้องดูแลอุปัชฌาย์อาจารย์ต้องทำวัดสวดมนต์ต้องลงอุโบสถ ต้องงดเว้นจาก มิจฉาอาชีวะหรือว่าพวกเดรัจฉานวิชาต่างๆให้เลี้ยงชีวิตด้วยการเดินบิณฑบาต นะ ทีนี้ได้ปัจจัยมาแล้วก็ ห้ามหลอกญาติโยมมานะได้มาแล้วก็มาใช้สอยใช้สอยก่อนใช้สอยก็ต้องพิจารณาก่อนไม่อย่างนั้นก็ผิดอีก ต้องมาทำนะถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวไปทำความเพียรก็ไม่ได้ผลนะ ไปทำข้ออื่นๆต่อไปมันไม่ได้ผลต้องทำพวกนี้ให้ดี นะ ฉะนั้น ของพระเนี่ยจึงมีสัมมาอาชีวะที่ชัดเจน ชัดเจนมีระเบียบปฏิบัติเยอะแยะ บางคนบอกว่าโอ้อยู่บ้านมันลำบากมีลูกมีเมียแล้วโอ้ยุ่งก็ว่าเนี่ยไปบวชซะหน่อยจะได้ไม่ยุ่งที่ไหนได้พวกไม่เคยบวชมันก็พูดอย่างนั้นแหละ พอไปบวชจริงๆโอ้โหยุ่งกว่าเดิมอีกเพราะอะไรเพราะมันไม่คุ้น ไหนจะต้องหาเลี้ยงชีวิตให้ถูกต้องดูแลอุปัชฌาย์อาจารย์ต้องทำวัดสวดมนต์เวลานี้ต้องนี้ต้องนั้นมหาศาลเลยบางคนนึกว่าจะสบายที่ไหนได้หนักกว่าโยมอีกบางทีแต่ว่าของพระจะดีในแง่ที่ว่าท่านไม่ต้องมีอะไรมากวนในแง่ที่ต้องทำมาหากินแบบโยมการทำมาหากินแบบโยมมันต้องไปสู้กับชาวบ้านเขาส่วนของพระนี่ไปเดินบิณฑบาตเวลาเขาให้เขาก็ไหว้ให้สบายเลยก็ได้ข้อเตือนใจว่าเนี่ย เขาจะให้เราเขาให้ด้วยการไหว้เราก็ต้องทำความดีให้คุ้มกับของเขามันก็ดีไงไว้ช่วยในการฝึกจิตต่อไปส่วนญาติโยมตอนไปออกหากินเป็นไงไปต่อยกับชาวบ้านเขามาเนี่ยพอมาทำสมาธิมันก็ยากกว่าหน่อยอย่างนี้นะอันนี้แต่วิถีชีวิตเนี่ยต้องใช้ให้ถูกนะของพระก็เลยมีสัมมาอาชีวะ ต่างๆเยอะแยะหลากหลายนะ พระที่ท่านเคร่งวินัยต่างๆถ้าท่านอยากรู้ก็ไปดูของพระนะอันนี้ ก็คงจะเห็นกันนะ เวลาพระท่านจะฉันจะอะไรก็ต้องมีพิจารณาถ้าลืมพิจารณาตอนฉันก็ต้องไปพิจารณาตอนเย็น อะไรต่อมีอะไรพวกนี้ให้มันถูกต้องไม่อย่างนั้นจะเกิดความเดือดร้อนใจและ ทำกรรมฐานก็ไม่ขึ้นสมาธิก็ไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ ทีนี้มาถึง ของฆราวาสเราทางด้านพระจะไม่พูดเยอะเพราะเราไม่มีพระสักองค์นะ <laughs> แต่ว่าสัมมาอาชีวะก็อย่างที่ผมบอกเป็นศีลข้อที่กว้างที่สุดใหญ่ที่สุดคลุมที่สุดแล้วนะ ส่วนฆราวาสเราพระพุทธเจ้าก็จะสั่งสอน อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้จะทำกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้พระองค์ก็จะสอนนะฆราวาสก็สอนให้รู้จักรับผิดชอบรู้จัก การทำความเคารพหรือว่า ให้เกียรติเห็นคุณค่าแก่ทิศต่างๆให้มันถูกต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้มันถูกต้องสงเคราะห์บุตรสงเคราะห์ภรรยาสงเคราะห์ญาติพี่น้องอะไรต่างๆอะไรต่อมีอะไรให้ถูกต้อง นะถ้าทำไม่ถูกข้อนี้ นักปฏิบัติเราเนี่ยก็จะเหมือนกับคนทิ้งโลก ซึ่งเดี๋ยวสักหน่อยพอทิ้งไปไปทำสมาธิก็จะไม่ได้ผลอะไร นะบางคนเข้าใจผิดนึกว่าปฏิบัติธรรมคือเพิกเฉยต่อโลกไม่ทำหน้าที่ให้มันถูกอะไรต่อมีอะไร นะทางธรรมะจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น ทางธรรมะจริงๆเนี่ยจะต้องทำให้ถูกจริงๆเท่านั้นจึงจะบรรลุได้ถ้ายังมีทำผิดอยู่ ไปทำสมาธิก็ไม่ได้ผลต้องกลับมาทำพวกนี้ให้ถูกก่อนจึงจะได้ผล เนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้จึงมีคำว่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ถ้าเขาไม่เชื่อพระพุทธเจ้านี่เขาจะไม่ทำเพราะศีลข้อนี้มันมีรายละเอียดเยอะ มีรายละเอียดมาก อย่างสามีเราเป็นสามีมีวิถีชีวิตแบบสามีเนี่ยจะทิ้งๆขว้างๆไม่ได้ต้องดูแลภรรยาให้ดีถูกต้อง ถ้าดูแลไม่ถูกต้องแล้วทิ้งไปเลยเดี๋ยวไปทำสมาธิก็จะไม่ได้ผล เนี่ยอย่างนี้ เป็นพ่อแม่ก็ต้องดูแลลูกให้ดีส่วนลูกจะดีไม่ดีมันเรื่องของลูกนะแต่เราต้องสงเคราะห์และดูแลให้ดีอันนี้เป็นปฏิปทาเป็นสัมมาอาชีวะของเรา เนี่ย มีพ่อมีแม่ก็ต้องดูแลให้ดี ถ้าจะมาทิ้งพ่อแม่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะรู้ว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็ไม่ได้ผลนี่อย่างนี้นะทำนองนี้ อันนี้ ข้อสัมมาอาชีวะจึงเป็นข้อที่กว้างขวางมากนะ โดยเฉพาะ ข้อต่างๆบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินบ่อยๆเช่น การทำหน้าที่ต่อกันและกันในทิศทั้งหก การที่พ่อแม่ทำหน้าที่ต่อลูกให้ถูกต้อง ลูกทำหน้าที่ต่อพ่อแม่ให้ถูกต้องอะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นข้อสัมมาอาชีวะ หลักในการที่จะใช้สอยทรัพย์ได้ทรัพย์มาแล้วใช้ยังไงอะไรต่อมีอะไรต่างๆให้มันถูกต้องพวกนี้ก็เป็นสัมมาอาชีวะ นะมีเยอะไหมครับเรื่องนี้ เยอะมากแล้วก็การที่จะ สงเคราะห์คนนู้นคนนี้สงเคราะห์ญาติพี่น้องสงเคราะห์บุตรสงเคราะห์ภรรยาการเสียภาษีทำราชพลีต้อนรับแขกอะไรต่อมีอะไรต่างๆล้วนอยู่ในการเลี้ยงชีวิต ให้มันพอเป็นไปได้นะพวกอริยสาวกเขาจะทำได้ถูกในเรื่องพวกนี้นะเขาจะเป็นพวกไม่หนีโลกแต่เป็นพวกทำถูกต้องต่อโลกเพื่อให้เกิดปัญญา และเมื่อมีปัญญาก็จะ เข้าใจความจริงได้นี่อย่างนี้ทำนองนี้นะ นี่ท่านก็จะทำให้เข้าใจศีลข้อนี้ได้ชัดขึ้น ท่านไหนที่มี วิถีชีวิตอย่างไรก็ใช้ชีวิตให้ดีเบื้องต้นพื้นฐานก็คือ มีสัมมาทิฏฐิมีสัมมาสังกัปปะ มีปัญญาแล้วก็ งดเว้น จาก วจีทุจริตงดเว้นจากกายทุจริตเลี้ยงชีวิตให้ถูกเนี่ยเป็นศีลพาไปนะ ข้อนี้ สัมมาอาชีวะเป็นศีลข้อที่ใหญ่ นะเป็นศีลข้อที่ ครอบคลุมที่สุดถ้าพูดในแบบการค้าขายการทำมาหากินในแบบค้าขาย พระพุทธเจ้าก็ห้ามการค้าขายอยู่5ประเภทที่มันผิดอย่างแน่นอน ก็คือ ค้าขายมนุษย์ค้าขายสัตว์ค้าขายอาวุธ ค้าขายยาพิษ และก็ค้าขายสุราเมรัยของมึนเมาอะไรพวกนี้อันนี้ถ้าเป็นอาชีพค้าขาย ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆก็อย่าให้มันมีการฉ้อฉลการเลี่ยงภาษี หรือว่าการกระทำอะไรที่มันไม่สะอาด นะข้อสัมมาอาชีวะนี้ท่านต้องการให้วิถีชีวิตเนี่ยมันสะอาดให้ กายและใจของเรามันสะอาด กายของเราต้องอาศัยอาหารมาเลี้ยงชีวิต อาหารที่ได้มาจะต้องบริสุทธิ์ เสื้อผ้าเนี่ยก็เอามาห่ม เสื้อผ้าที่ได้มาจะต้องบริสุทธิ์ อะไรอีก บ้านที่ได้มาจะต้องบริสุทธิ์ อะไรอีก ทุกอย่างจะต้องถูกหมด เพื่อต้องการให้มันบริสุทธิ์ การบริสุทธิ์ที่เป็นพื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นฐานของสมาธิ นะถ้าพื้นฐานมันไม่บริสุทธิ์ท่านว่ายังไงครับ มันคงไปต่อไม่ได้เนี่ยคนโดยทั่วไปจึงไปทำสมาธิก็ดีอะไรก็ดีก็ไม่เกิดปัญญาอย่างแท้จริงอาจจะ ฟุ้งซ่านไปเลยหรือว่าอาจจะสงบแต่ไม่เคยมีปัญญา แต่เขาก็ ไม่ย้อนกลับมาทำอะไรให้มันถูกต้องเขาก็พยายามอยู่อย่างนั้นฝึกสติให้มากทำสมาธิให้มากแต่ว่าถ้าศีลไม่ดีเนี่ยก็ไม่เกิดปัญญา ทำไมมันไม่เกิดเพราะมันไม่ครบองค์มรรค การจะเกิดปัญญามันต้องทำให้ครบองค์มรรค จะไปเอาอันใดอันหนึ่งเยอะไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ ฉะนั้นบางคนเนี่ยก็พูดแต่ว่าต้องรีบปฏิบัติธรรมคำว่าปฏิบัติของเขาไปก็คือออกไปแล้วก็เป็นนั่งสมาธิเดินจงกรมทั้งที่อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองจะต้องทำ อาชีวะให้ถูกด้วยมันจึงจะ มีปัญญาได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ ถ้าท่านได้ฝึกได้หัดได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องเป็นเจ้านายอย่างถูกต้องต่อลูกน้อง เป็นภรรยาที่ถูกต้องต่อสามีท่านก็จะเริ่มมีปัญญา รู้ว่าการเป็นภรรยาที่ดีนี้มันยาก จะไม่อยากเป็นภรรยาอีกต่อไป เพราะว่ามันยากจริงนะ แล้วก็ถึงเราจะเป็นคนดีแล้วเขาก็ยังไม่ดีอยู่ดี แต่เป็นปฏิปทาของเราเราต้องเป็นคนดี ทีนี้มันก็จะเกิดปัญญาว่าโอ้กูไม่เป็นอีกแล้วเว้ยนะปัญญาก็จะมากขึ้นมากขึ้นและเห็นใจเขาด้วยว่าโอ้มันลำบากจริงๆเป็นกันแค่ชาติเดียวก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะ ถ้าเลี้ยงลูกให้ดีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยจริงๆแต่ว่ามันเป็นปฏิปทาเราต้องทำไป แต่ทำไปด้วยจะได้ปัญญาไปด้วย ถ้าสงเคราะห์บุตรไปด้วยหาเงินมาแล้วโอ้โหดีจังเว้ยมีคนช่วยใช้เราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมือเป็นระวิงจริงๆนะ อย่างนี้ อันนี้ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาการให้เงินลูกก็ดีสงเคราะห์ญาติพี่น้องก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยกลายเป็นสัมมาอาชีวะจะพาเราไปนิพพานได้จะเกิดปัญญาได้เลยว่าเกิดมานี่มันลำบากจริงๆจะเกิดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะชัดเจนมากนะแต่ถ้าคนไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่คิดเรื่องการปฏิบัติก็จะไม่มีปัญญาอย่างนี้เลยมัวแต่เครียดอยู่นั่นแหละโอ้เครียดกับการดูแลสามีอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไรจะได้เวลาว่างๆจะได้ไปปฏิบัติ คิดแต่อย่างนี้จะไม่เกิดปัญญาเลยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้คนเราโดยทั่วไปชอบคิดอย่างนั้นเอาละมาทำงานไปทำงานมันวุ่นวาย เดี๋ยวเลิกงานก็ไปปฏิบัติชอบคิดอย่างนั้นแต่ถ้าทำเป็นสัมมาอาชีวะเราเชื่อพระพุทธเจ้าเราเป็นเจ้านายทำหน้าที่ของเจ้านายให้ดี ทำให้ดี วิธีง่ายๆที่ดีก็คือ งดเว้นจากวจีทุจริตไปงดเว้นจากกายทุจริต แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้มันถูกต้องถ้าทำหน้าที่ให้ถูกต้องมีสัมมาทิฏฐิคอยดูไป เราก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาในนั้นเลยโดยธรรมชาติว่า เนี่ยเราอุตส่าห์ทำดีแล้วท้ายที่สุดก็ไม่ได้อะไรไป จะมาทนทำอยู่ทำไมล่ะเนี่ยเราจะเข้าใจ ทุกอย่าง เนี่ย ก็จะต่อไปก็จะแค่เอาละเอาพอให้ชีวิตนี้พอเป็นไปได้ และพอให้จิตนี้เกิดได้ในกายนี้พอที่จะไปนิพพานตรงนี้แหละคือสัมมาอาชีวะที่แท้จริง นะคือให้มันพอที่จะไปนิพพาน นะ ไม่ใช่เพื่อจะสามีไม่ใช่เพื่อลูกไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้นทำเท่านี้เพื่อจะพอให้ไปนิพพาน หาเงินก็หามาพอเลี้ยงกาย พอที่จะไปนิพพานได้แต่บางคนเลี้ยงหลายคนก็ต้องหาเยอะหน่อย พอที่จะไปนิพพานนี่แหละนะไม่ได้ต้องการเอาอะไรเพิ่มแล้วไม่ได้ต้องการเงินแต่เงินนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพราะเอามาเลี้ยงชีวิตเอามาซื้อข้าวกิน และข้าวที่กินนี้ให้มันพอไปนิพพานจะเหมือนกับที่พระท่านสวดเลย เวลาท่านสวดเวลาฉันอาหารท่านสวดว่าไงครับ ฉันนี่ไม่ใช่เพื่อเล่นมัวเมาอะไรแต่เพื่อให้ประพฤติพรหมจรรย์ ให้พอไปนิพพานความรู้สึกจะเหมือนกันเลยเนี่ยอย่างนี้นี่ถ้าทำถูกต้องได้ข้อสัมมาอาชีวะเนี่ยจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา เนี่ยพอไหวไหมครับ ศีลข้อนี้จึงยากที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าข้อสัมมา วาจาสัมมากัมมันตะจึงมีคำพิเศษอยู่ข้างหน้าคืออริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ถ้าไม่ได้เป็นอริยสาวกเขาจะทำไม่ได้เพราะว่าเขายังอยากได้อะไรเยอะๆอยู่ ยังอยากมีอะไรติดไม้ติดมือไปนิพพานบ้างนะ แต่ถ้าเป็นอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้เขาจะไม่ต้องการอะไรติดตัวไปจะไม่ต้องการลูกจะไม่ต้องการสามีแต่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีพอที่จะไปนิพพานเท่านั้น ไม่ได้ต้องการบริษัทอะไรไป แต่ว่าจะทำให้ดีเพื่อให้เป็นปฏิปทาพอจะไปนิพพานนี่อย่างนี้นะอย่างพระก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกัน ยิ่งพระยิ่งชัดเจนมากนะแต่ว่าญาติโยมก็เยอะพระพุทธเจ้าก็เลยสอนเรื่องทิศทั้งหกเรื่อง ให้รู้จัก เกื้อกูลกันรู้จัก อนุเคราะห์กัน ญาติพี่น้องอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนื่องจากวิถีชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจึงเอาเลียนแบบกันไม่ได้ เป็นโยมเนี่ยจะทำเหมือนพระไม่ได้พระก็จะมาทำเหมือนโยมไม่ได้ผิด เป็นโยมที่เป็นโสด ก็ต้องทำแบบหนึ่งมีครอบครัวก็ต้องทำแบบหนึ่งมีครอบครัวแล้วจะมาปล่อยทิ้งครอบครัวมาทำอย่างคนโสดก็ไม่ได้ผิด เนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้ มีพ่อมีแม่แล้วไม่เลี้ยงดูไม่ดูแลก็ผิดเหมือนกัน นะอย่างนี้ต้องทำให้ดีให้หมด อันนี้ วิถีชีวิตที่เหมาะอย่างนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นข้อสัมมาอาชีวะสำเร็จการเลี้ยงชีวิตไปด้วยสัมมาอาชีวะให้ชีวิตมันพอเป็นไปได้ด้วยปัจจัยต่างๆและเนื่องจากเราอยู่ในโลกก็ต้องมีคนที่เกี่ยวข้อง มี ภรรยาสามีลูกพ่อแม่แล้วก็เพื่อนต่างๆให้มันเป็นไป ถ้าทำอย่างถูกต้องตรงนี้ จะเป็นสัมมาอาชีวะ อย่างเงี้ย พอเข้าใจไหมครับอย่างเนี้ย นะอันนี้ ท่านทั้งหลายก็อย่าลืมพากัน ทำให้ถูกต้องนะพอทำถูกต้องแล้วต่อไป ก็จะสามารถทำความเพียรได้ดีทำสมาธิต่างๆได้ดีเนี่ย จึงมีคำพิเศษอยู่คำข้างหน้าก็คือ อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าก็จะทำได้ถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยบางคน เราเป็นสามี ทำดีกับนางคนนี้มันก็เหมือนเดิมแล้วว่าเนี่ยมันไม่อยากทำนะ ภรรยาก็แหมทำดีกับเขาก็ เกาหัวอยู่มันก็เลวเหมือนเดิมแหละคนนี้ มันก็ไม่ก็อยากทำ นะแต่ถ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะเนี่ย เขาจะทำเพื่อปฏิปทาของตัวเอง นะไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะ ทำเพื่อตัวเองนี่แหละแต่ว่าด้วยการกระทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันเป็นการ กระทำเป็นปฏิปทาของตัวเอง เป็นการทำหน้าที่ให้ชีวิตของเราเป็นไปได้ และทีนี้พอทำหน้าที่ของเราดีคนอื่นก็เลยพลอยได้รับประโยชน์ไปด้วยนะในยุคพุทธกาล เขาก็เลยได้รับประโยชน์จากพระอริยสาวกมากมายเช่นนางวิสาขาอย่างนี้เขาก็ตั้งเป็นตำแหน่งคนสำคัญของสังคมท่านก็ทำหน้าที่ไป นะเขาเชิญไปออกงานบ้างอะไรบ้างจนนางวิสาขาไม่ค่อยมีเวลาต้องมาตั้งลูกสาวให้คอยดูแลเรื่องให้ทานเรื่องอะไรต่อมีอะไรอย่างนี้เขาก็ทำกันมาตั้งแต่ยุคเก่า จนกระทั่งถึงยุคนี้ นะทำนองนี้นะ นี่เป็นข้อสัมมาอาชีวะนะครับ